เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ต้องบอกว่าควายเหล็กหลบไป เพราะว่าชาวนาที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เขาหันไปใช้ช้างที่ตกงานมาไถมาคราดนาแทนครับ นี่เป็นภาพขณะที่ช้างพังแม่จันนวลและพังแม่สองสีลากแอกไถนาอย่างคล่องแคล่วบนผืนนาตำบลบ้านถ้ำอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยมีดอยหลวงเชียงดาวอยู่เป็นฉากหลังแบบนี้ กลายเป็นภาพวิถีชีวิตที่สวยงามราวกับภาพวาดเลยนะครับ ก็ทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนที่ผ่านไปผ่านมาพอเห็นปุ๊บก็ต้องแวะชม แวะถ่ายภาพกันหน่อย ช้างทั้งสองเชือกนี้ถือว่าเป็นช้างที่มีทักษะและประสบการณ์การไถนามาก่อนนะครับทำให้การไถและคราดปรับหน้าดินดูเป็นเรื่องง่ายไปเลย ใช้เวลาไม่นานครับ ก่อนหน้านี้ช้างทั้งสองเชือกเคยทำงานอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวมาแล้ว แต่ว่าเจอกับพิษโควิด -19 เข้าทำให้ตกงาน กระทั่งเจ้าของผืนนามีแผนที่จะปรับพื้นที่เป็นโฮมสเตย์ก็เลยว่าจ้างช้างทั้งสองเชือกมาช่วย ซึ่งก็ช่วยแบ่งเบาภาระแบ่งเบาแรงของชาวบ้านได้มาก แถมยังช่วยทำให้ประหยัดค่าจ้างไถได้อีกด้วยนะครับ